หลวงพ่อเงินนะ จอบใหญ่เลย พระองค์แรกครับวันนี้ โอ้ เป็นเหรียญ5เรือหงส์นะครับ พระองค์ที่3นะครับวันนี้ โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเบลปีนัทวันนี้แขกรับเชิญเรามาอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ บอลครับ มาจากสกลครับ
นี่มาไกลครับมา FC ครับ FC ช่อง
FC
<laughs> นี่มาจากสกลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้เราจะได้สมบัติกันหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าครับโอเคไปลุย
ลุยครับ
ครับประเดิมหลุมแรกของเราเช้านี้ครับ โอ้นี่ครับ หลุมแรกของเรานะครับเป็น เหรียญ10 บาทครับผม โอเค เจอจุดแล้วครับอยู่ใกล้ๆกันเลย มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน โอ้นี่ครับเจอแล้ว เป็นเหรียญ5ครับผม โอเคครับ อ๋อนี่ครับ เป็นเหรียญบาทครับผม ค่า ID 90 <coughs> นะ ขึ้นมาแล้ว อ๋อนี่ครับ เป็นเหรียญ5ครับผม โอ้ เป็นเหรียญ5เรือหงส์นะครับ ว้าว นี่ โอเคครับ ค่า89 90นะครับ โอ้นี่ครับ เจอแล้วครับเหรียญ5 บาทครับผม โอเค ดูเหมือนจานบอลเราจะเจอแล้ว ของผมก็เจอแล้ว ค่า90นะครับ โอ้นี่ครับ เราเจอเลยนะครับเหรียญ5 บาทครับผม โอเค ค่าเหมือนฝานะครับ70มาลุ้นกันว่าใช่ฝาหรือเปล่า โอ้ โอ้เป็นพระครับ หลวงพ่อเงินนะ จอบใหญ่นะ พระองค์แรกครับวันนี้ โอเคครับ เจอของดีครับตอนนี้ เสียงหวานเจี๊ยบเลย โอ้โหเต็มเลยครับนี่โอ้โหเหรียญโอ้โห
แข็งมาก อะไรเนาะ ไม่น่าใช่เหรียญ
ดูเสียมกับตัวคนนะครับ <laughs> ดูคน
มาแบบน่ารักครับ
โอ้น่าจะเป็นแก้วแล้วนะ
ค่ามัน44เท่าเหรียญ10เลย ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นนั่นไง
อัญมณีอะ
เก็บครับเก็บครับ อันตรายครับเอาไปบาดมือตัวเองในกระป๋องครับ
<laughs> ค่าสูงใช้ได้เลยครับลุงนี้ โอ้นี่ครับเจอแล้วนี่ เป็นเหรียญ5ครับผม โอเคครับค่าสูงครับตรงนี้ ตรงก้อนหินพอดีครับ โอ้นี่ครับเจอแล้ว เหรียญ5ครับผม โอเคตอนนี้เรามาแอบดูผลงานจานบอลนะตอนนี้ น่าจะครึ่งถังแล้ว ไม่ใช่เหรียญนะฝา <laughs> ไหมครับวันนี้
โอเคครับ
อากาศบรรยากาศดี
บรรยากาศดีครับแต่ผม สายร่มครับต้องอยู่ในร่มครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอแค่อยู่ร่มไว้ก่อน
อย่างหนึ่งได้ไม่ได้ขอให้ได้หาก็สนุก
ใช่ครับ ว่าจะได้ออกมาครับ
เป็นเหมือน เสพติดไปแล้วนะ
ใช่ครับเสพติดครับ วันไหนไม่ได้หาก็เอาออกมาเปิดเครื่องแล้วก็เอาเหรียญเขี่ยๆ
เหมือนกัน
ก็ดีครับ ก็รู้สึกดีครับ
ได้จับเครื่องก็มีแฮง
ใช่
มันจะเจอของดีนะตอนนี้ วิเคราะห์เลยวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์
เริ่มไม่แน่ใจครับไม่ขวดก็ไม่คอขวดก็น่าจะเหรียญ10ครับ
แต่ถ้าเป็นทองนี้ไม่เอา
ไม่เอาครับ เยอะแล้ว
<laughs> ยืนแล้วโอ้โหเต็มนิ้วเลยดูนิ้วเนี่ยนะ
ไหนไม่มี
ก็ไม่มี
ลึกจัง ลึกครับลึกสงสัยต้องใช้ผีบอกละมั้งนี่ถึงจะถึงเนี่ยไม่ถึงเนี่ย
สังเกต 1,890 บาทครับผีบอกพ้อยเตอร์มาอีกแล้ว ลองดูเลย
ทันทีเลย โอ้โห เดี๋ยวขอ ไหนล่ะ โอ้โห โอ้โหเสียงดังฟังชัดเจน มาก
ถ้าเป็นทองไม่เอานะ
ไม่เอาครับ แต่ค่าใกล้ทองมากเลย
ดูเสียม <laughs> ชอบเสียมมาก
<laughs> น่ารักครับ
คมหน่อยคมคมคม
<laughs> คนละเรื่องเลยครับ ฟังเสียงแล้ว นี่นะ น่าจะฟ้าล่ะครับผม
โอ้ เดี๋ยว10 ปี 33หรือเปล่า
ว้าว
ไม่ใช่ละ ต้องขอบคุณผีบอกพ้อยเตอร์อีกแล้ว <laughs> ขายของอย่างเดียว
ขอบคุณครับนั่นไง โอ้โหเสียง สุดยอดครับ
ของดีแล้วนะ ส่งผีบอกไปทำงานไหม <laughs> ไม่ต้องส่ง
นี่ไง
ไม่ลึกโอ้โห ทอง2 บาทนะ เหรียญสีทอง2 บาท ค่ากลางๆนะครับลุงนี้ โอ้ เป็นเหรียญสีครับผม โอเค นี่ผลงานจารย์บอลนะครับ จริงๆเรายังไม่ได้อยู่กันนะครับวันนี้แต่ว่าพอดี ติดภารกิจนะครับ จริงๆแล้วมีความลับก็คือไปขึ้นเงินลอตเตอรี่นะถูกเลขท้าย3ตัว3ใบนะ
นี่ครับทีเด็ด นี่ อันนี้ยังไม่ใช่ นี่ จับปุ๊บอ่อน อ่อนปุ๊บ ค่าใกล้เคียงด้วย โอ้โห มาจับดูมีคมจบเลยครับ
<laughs> นึกว่าป๊อกเลย
นึกว่าบล็อก ก้นดินสอ โอ้โห เพิ่งหายแล้วนี่
10
20
20แล้ว
70 80 92 บาทครับ
อ๋อ92 บาทนะ
ครับผม
กับเวลาประมาณชั่วโมงกว่านะ
ใช่ครับ สนุกมากครับ
โอเคครับเดี๋ยว ผมยังอยู่นะยังไม่ได้ไปไหน
เฮ้ย
โอ้มีอีก10มีอีก 10โอ้100
นี่ไง 102 บาทครับผม 102 บาทครับ
<laughs>
งวดนี้มาแน่
ใบหวยผิดกฎหมาย <laughs> ผิดกฎหมาย งวดนี้คือไม่ใช่หวยนะไม่ใช่หวย
ใช่ครับผม นี่ครับ นี่
นี่ครับเดี๋ยว การบอลก็จะ
โอเคครับใช่
ขอ ตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา
ครับผม
หาสมัครกันต่อไปครับ
ครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ
ค่า90นะลุงเนี่ย โอ้นี่ครับ เหรียญ5ครับผม แค่ เจอตาเปล่าเลยครับ นี่ฮะ แหวนนะ I love you <laughs> โอเคครับผม ค่า78 79ครับ โอ้ย80กว่า80ไป สงสัยจะเมาแดดแล้ว อากาศร้อน โอ้ ฮู้ เป็นพระครับผมหลวงพ่อคูณครับ พระองค์ที่สองครับวันนี้ พระองค์ที่สองครับ โอเค ค่า90นะจุดนี้89 90นะ อ๋อ ไปเหรียญ5ครับผม แค่ เสียค่า90อีกแล้วครับ โอ้ โหสอบจอบสับ แหลมเลยอะ เหรียญ5ผมโหแทงมืออะไรเมื่อกี้ มือ โอเคครับ ค่า79 80นะ ของดีแน่ๆว้าวฟันธง โอ้โหนึกว่าเงินทาง <laughs> เป็น ตัวกำเบรกที่กำเบรกมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> ค่าสูงนะ90นะ ดูมันอยู่ไม่ลึกนะ อ๋อนี่ เหรียญ5ครับผม โอเค ค่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับวันนี้ สุดสวยค่าตัวนี้ ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นอะไร นี่ครับ หลวงปู่เพียรครับ พระองค์ที่3นะครับวันนี้ ค่าตัวเลขแบบนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากพระ มือสั่นนะวันนี้ขุดเหนื่อย พระองค์ที่3นะครับวันนี้ โอเค วันนี้ก็แดดร่มลมตกครับเดี๋ยวเราก็ จะกลับบ้านกันแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราได้สมบัติมีค่าอะไรกันบ้างครับที่เราได้มาวันนี้ก็มี พระนะครับ3เหรียญมีหลวงพ่อเงินหลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงปู่เพียรนะครับ แล้วก็นี่เป็นขยะนะ เราเก็บออกมาจากสนามนะครับ ส่วนเงินเราก็ได้100 200 300 400 450 460 407 408 409 500 510 517 บาทนะครับ ว้าวแถม1องค์ครับผม โอเค ครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหน EP นี้สวัสดีครับผม เหนื่อยมากกว่านี้โอ้โหแดดแรงสุดๆโอเคครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง 1,590 บาท A1 Pro จานกันน้ำราคาเพียง 2,900 บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง 6,900 บาท Q30 ราคาเพียง 14,990 บาทแถมตัวชี้เป้ากันน้ำ